ผมขอการ์ดเชิญด้วยได้ไหม
ชีวิตของหนูอ่ะ มันจะเป็นยังไง หนูจะรับผิดชอบมันเอง
แกไม่ต้องมายุ่ง
พาสปอร์ตของผมทำเสร็จแล้วนะ
คุณถึงเพิ่งจะมาบอกให้ฉันรู้งั้นเหรอ เหมือนคุณหายไปจากโลกนี้เลย
นุ้ยรอพี่นะ
อย่าบอกนะ ว่าลูกยังลืมไอ้คนคนนั้นไม่ได้อะ
ไม่ว่าคุณจะอยู่ในรูปแบบไหน ผมก็เคยเห็นมาหมดแล้ว ผมแค่อยากเห็นคุณอยู่ในชุดเจ้าสาวสักครั้งหนึ่ง ได้ข่าวว่าเธอจะแต่งงานเหรอ
ใช่
แล้วที่พวกเราเคยสัญญากันไว้ว่าเธอจะรอ
ห้าปี ห้าปีที่เราไม่ได้ติดต่อกัน ฉันก็ไม่รู้ว่าทำไม เหมือนคุณหายไปจากโลกนี้เลย เราคบกันตั้งแต่สมัยเรียน บ้านฉันฐานะยากจน พอเรียนจบ ฉันก็ออกมาทำงาน ส่วนคุณ คุณเลือกที่จะเรียนต่อ แต่นั่นมันก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคที่เราจะรักกันนะ เราเที่ยวด้วยกัน กินข้าวด้วยกัน ทุกๆอย่างของฉันมีคุณมาโดยตลอด จนถึงวันนั้น
นุ้ย ผมมีเรื่องจะบอกคุณอะ
เรื่องอะไรเหรอ
พาสปอร์ตของผมทำเสร็จแล้วนะ
พาสปอร์ต
คือ ผมจะต้องไปเรียนต่อที่ต่างประเทศอะ คุณก็รู้นี่ พ่อกับแม่ของผมเขาเรียนจบนอกอะ ท่านก็เลยอยากให้ผมไปเรียนต่อที่ต่างประเทศเหมือนกัน
แล้วคุณก็รอทำเรื่องทุกอย่างให้มันเรียบร้อย คุณถึงค่อยมาคุยกับฉันงั้นเหรอ ไม่ใช่สิ ไม่ใช่คุย คุณถึงเพิ่งจะมาบอกให้ฉันรู้งั้นเหรอ แล้วไปกี่ปีล่ะ
สามปี
แต่ตอนนี้ฉันอายุยี่สิบหกแล้วนะ
แค่สามปีเองนุ้ย นุ้ยรอพี่นะ ผมคิดว่าคุณจะรอผม
ฉันก็เคยรอคุณ แต่คุณมาสายเกินไป แม่ ตอนนี้ชีวิตหนูมันก็ดีอยู่แล้วนะ
นุ้ย นี่มันก็สามปีแล้วนะลูก นุ้ยมีคนที่รักลูก แล้วก็พร้อมที่จะดูแลลูกอยู่ แล้วลูกต้องการอะไรอีก อย่าบอกนะ ว่าลูกยังลืมไอ้คนคนนั้นไม่ได้อะ
แม่ แม่เลิกยุ่งเรื่องของหนูสักทีเถอะ หนูโตแล้วนะ
แล้วแม่เลิกยุ่งได้เหรอ ก็แกเป็นคนบอกแม่เองอะว่าแกลืมคนคนนั้นไปแล้ว และแกจะหาคนใหม่ที่ดีกว่า งั้นแกก็รีบหาคนใหม่มาให้แม่ดูสิ
แม่ เป็นผู้หญิงอ่ะ มันจำเป็นต้องแต่งงานด้วยเหรอ ดูแม่สิ พ่อเสียไปตั้งหลายปี หนูก็ไม่เห็นแม่มีคนใหม่ แม่ก็อยู่สุขสบายนี่
และแกกับฉันมันจะไปเหมือนกันได้ยังไง รอแกอายุเท่าฉันก่อนเถอะ แกจะรู้สึกเอง อ๋อ และแกยังสู้ฉันไม่ได้ด้วยซ้ำ เพราะว่าฉันน่ะยังมีแก แล้วแกล่ะมีใคร
ชีวิตของหนูอ่ะ มันจะเป็นยังไง หนูจะรับผิดชอบมันเอง เดี๋ยวก่อนแม่ หนูมีของฝากให้แม่ด้วยนะ
แกไม่ต้องมายุ่ง ชีวิตของฉัน ฉันก็จะรับผิดชอบเอง แกไม่ต้องยุ่ง
ผมขอโทษ ผมขอโทษจริงๆ
ขอโทษเหรอ มันคงเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้แล้วล่ะ เดือนหน้าฉันจะแต่งงาน คุณจะมาไหม
นุ้ย ผมขอการ์ดเชิญด้วยได้ไหม ผมก็แค่ อยากรู้ว่าคนสุดท้ายที่คุณเลือก เป็นคนแบบไหน
เขาก็เป็นคนธรรมดานี่แหละ ไม่ได้มีเป้าหมาย ที่ยิ่งใหญ่เหมือนกับคุณ แต่เขาก็ดีกับฉันมากนะ
ก็ ดีแล้วแหละ
คุณ จะมางานแต่งฉันจริงๆใช่ไหม
จริงสิ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในรูปแบบไหน ผมก็เคยเห็นมาหมดแล้ว ผมแค่ อยากเห็นคุณอยู่ในชุดเจ้าสาวสักครั้งหนึ่ง